กระทรวงศึกษาธิการเป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมรัฐมนตรีศึกษาแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครั้งที่ 48 ค่ะ เพื่อร่วมกันกำหนดนโยบายและพัฒนาแนวทางการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรม รวมไปถึงการร่วมกันพัฒนาระบบการศึกษาเพื่อเตรียมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน พลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาใสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานเปิดการประชุมสภารัฐมนตรีแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือการประชุมสภา SEAMEO ครั้งที่ 48 ระหว่างวันที่ 6 ถึง 9 เดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2558 ซึ่งในปีนี้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุม โดยมีดร.ฟาร์มหวูหลุน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและฝึกอบรมของประเทศเวียดนาม ในฐานะประธานสภารัฐมนตรีศึกษาแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้กล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมประชุมทั้ง 11 ประเทศ รวมไปถึงประเทศสมาชิกสมทบอีก 8 ประเทศ ในการนี้พลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาใสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ กล่าวเปิดการประชุมว่า
การประชุมสภา SEAMEO ครั้งที่ 48 จึง เป็นเวทีเชิงยุทธศาสตร์ระดับนโยบายด้านการศึกษาของภูมิภาค ที่ประเทศสมาชิกของ SEAMEO จะได้ร่วมกันพิจารณาทบทวนผลการดำเนินงานทั้งในด้านอุปสรรค และก็ปัญหาขององค์การ SEAMEO ในช่วงที่ผ่านมา พร้อมทั้งร่วมกำหนดนโยบายและก็ทิศทางการดำเนินงานในอนาคตขององค์การ SEAMEO เพื่อขับเคลื่อนความร่วมมือด้านการศึกษาวิทยาศาสตร์และก็วัฒนธรรมของภูมิภาค ให้บรรลุ ผลสำเร็จตามเป้าหมายที่ได้กำหนดเอาไว้ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ปัจจุบันกระทรวงศึกษาธิการของไทยตระหนักถึงภารกิจสำคัญในการพัฒนาการศึกษาของชาติและภูมิภาค และได้ร่วมมือกับองค์การระหว่างประเทศ โดยเฉพาะกับองค์การ SEAMEO ในการดำเนินงาน เพื่อพัฒนาการศึกษาอย่างต่อเนื่อง อาทิ การให้โอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียมและเป็นธรรม เพื่อขจัดความเหลื่อมล้ำทางสังคม การพัฒนาระบบการจัดการศึกษาและหลักสูตรการศึกษา ให้มีคุณภาพและก็มาตรฐาน การปลูกฝังเยาวชนให้มีคุณธรรม มีระเบียบวินัยและก็ตระหนักถึงหน้าที่และความรับผิดชอบต่อสังคม การส่งเสริมและก็ยกสถานะวิชาชีพครูเป็นต้น นอกจากนี้ประเทศไทย ยังได้ให้ความสำคัญต่อการพัฒนาความร่วมมือด้านการศึกษาในภูมิภาค เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยได้ประสานความร่วมมือทั้งในระดับพหุภาคีและทวิภาคีกับประเทศต่างๆ ผมขอให้คำมั่นว่ารัฐบาลไทยจะยังคงมุ่งมั่น ที่จะทำงานร่วมกับนานาประเทศ องค์การระดับภูมิภาคและองค์การระหว่างประเทศ เพื่อพัฒนาความร่วมมือด้านการศึกษาอย่างต่อเนื่องต่อไป
ในการนี้ได้มีการมอบรางวัลให้กับผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับองค์กร SEAMEO ในครบรอบ 40 ปีจำนวน 5 คน ภายหลังพิธีเปิดการประชุมพลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาใสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้แถลงข่าวต่อคณะสื่อมวลชนไทยและต่างประเทศถึงประเด็นสำคัญที่จะร่วมหารือในการประชุมครั้งนี้ซึ่งมี 6 ประเด็นสำคัญดังนี้
สำหรับการประชุมในครั้งนี้เนี่ยก็มีประเด็นสำคัญอย่างที่ผมจะเรียนให้ทราบก็คือในเรื่องแรกก็คือในเรื่องของการต้อนรับหน่วยงานใหม่ที่เข้าร่วมเป็นหน่วยงานที่เป็นสมาชิกสมทบในครอบครัวของ SEAMEO นะครับก็ได้แก่หน่วยงานของ China Education Association for International Exchange นะครับหรือว่า CEAIE นะครับ ซึ่งเป็นองค์กรที่มีการดำเนินกิจกรรมการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เนี่ย ให้มีความเข้มแข็ง ประเด็นที่ 2 ก็คือในเรื่องการเฉลิมฉลองการครบรอบ 50 ปี ในการก่อตั้งองค์การ SEAMEO ในปี 2015 ก็คือปีนี้นะครับซึ่งนับว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งต่อองค์การ SEAMEO และประเทศสมาชิก ในประเด็นที่ 3 ก็คือการเป็นประธานสภา SEAMEO ของประเทศไทยในช่วง 2 ปีนับจากนี้นะครับ ผมขอยืนยันที่จะสืบสานภารกิจการดำเนินงานของ SEAMEO เนี่ยให้เป็นไปด้วยความต่อเนื่องและก็มีความเข้มแข็งยิ่งขึ้น ในประเด็นที่ 4 ก็คือเพื่อให้มีความสอดคล้องตามเจตนารมณ์ที่ผมได้กล่าวไว้ ประเทศไทยจึงได้กำหนดให้มีการประชุมเชิงนโยบายนะครับในหัวข้อ การเรียนรู้ดิจิทัลเพื่อสร้างพลเมืองโลกในอนาคตนะครับหรือว่า Digital Learning for Creating Future Global Citizens นะครับเพื่อเปิดโอกาสให้ประเทศสมาชิกเนี่ยได้ร่วม แลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นและก็สามารถปรับใช้ในบริบทของประเทศได้อย่างเหมาะสมนะครับ ในประเด็นที่ 5 เป็นประเด็นการพัฒนาการศึกษาระดับชาติของประเทศไทยนั้นเนี่ยผมเน้นย้ำการให้ความสำคัญกับการพัฒนาครู ให้เป็นแบบอย่างที่ดี เป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาผู้เรียนให้สามารถคิดวิเคราะห์ แก้ไขปัญหาและก็เรียนรู้ด้วยตนเองอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิตนะครับและจากการที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาครูข้างต้นเนี่ย ประเทศไทยจึงได้ริเริ่มรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีนะครับ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ พระปรีชาสามารถด้านการศึกษาของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับสยามบรมราชกุมารี โดยจะมีพิธีพระราชทานรางวัลให้แก่ครูผู้เสียสละและอุทิศตนเพื่อพัฒนาการเรียนการสอนของประเทศ และก็ส่งผลต่อการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์อย่างมีคุณภาพในประเทศสมาชิก SEAMEO นะครับและประเด็นสุดท้ายคือในปี 2015 นี้ซึ่งเป็นปีแห่งการเชื่อมต่อการจัดการศึกษา เพื่อปวงชน ที่ทุกประเทศนะครับจะต้องมีการดำเนินการให้บรรลุผล และก้าวสู่การพัฒนาการศึกษาภายหลังปี 2015 ซึ่งทุกประเทศได้มีภารกิจสำคัญเพื่อให้บรรลุเป้าหมายในการพัฒนาการศึกษาให้เป็นไปอย่างสอดคล้อง ต่อเป้าหมายวาระการพัฒนาของ สหประชาชาตินะครับ ครับทั้งหมดก็เป็น 6 ประเด็นหลักๆที่มีการจัดประชุมสภา SEAMEO ในครั้งนี้นะครับ